ผมไปรับดาบให้กับพี่
ไอ้เหี้ยโดนเพิ่มไล่ได้ไงวะ พี่ปอนตาผมพี่ปอนตาผม
ตามแล้วครับ
อีกสองวิหมดครับ
ผมตามแล้วครับ
กล้ามาผมแล้ว ที่หมดนะครับ
มาลูก้าเก๋าหวอนาย ตาผมพี่สักคนหนึ่งพี่ปอน
ตามแล้วครับตามแล้วครับ ไม่ผมอยากแหลกเนี่ย
พี่โอมตาผมพี่
ให้ชุบไหนขึ้นมาไหมพี่
ไม่ต้องครับ
สองวิหมด
ผมโดนโดนรถมานานไม่ได้ครับสิบวิ
บันเทิงนะกูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมตาม
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ทักไปเลย
ผมผมตาม
พี่ปอนตาตาเลย
ตามแล้วพี่
ตัวทักตา
ดึงเสียงออกไปจากผมนะครับ
โดนโดนรถมานาน
ไปดึงไปดึงเสกขวาล่างหน่อย พี่โอมตาผมพี่
อะไร
พาราจะตายนะพี่ลงแต่ก่อนแป๊บนึง
ลูกา
เดี๋ยวผมไปยิงพลาน
เจ๊ไหมครับ
สวยมากครับพี่อะไรนะพี่ทัศยะใช่ไหมพี่
ตามแล้วครับตามตามพี่เต็มแล้ว
เฟียครับ
พี่เฟียสนะ
เจ๊ผมตามนะ
พี่เฟียสพี่พี่ผมชื่ออะไรพี่
เพื่อที่อะไรวะเนี่ย
มาก
ตามนี้หมด
มากเลย
ตามนี้ตามหมดครับ
ตามแล้วครับตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
โอ้ยปิดได้ไหมเนี่ยกูโอ้โหโดนเพิ่มได้ทุกอย่างเลยพี่
โดนชกเลขเก้าครับ
พี่
โดนชุล่าเลขเก้า
พี่โอมตายแล้วโอเคสวย ได้ได้ได้ไปไกลแฟนไล่ผมว่ะพี่
ตามนี้หมดครับ
พี่ปอนตายพี่
เอาพี่เอาโดนอากาศ
โอ้ยอีกแล้ว ไม่โคตรเกลียดเลยบอสจันเนี่ย
ผมตายแล้ว
โอเคพี่สวยครับพี่มีแฟนยัง
แป๊บนึงนะครับเตะให้
โอ้โหโดนเพิ่มไล่กู แปดเปอร์เซ็นต์ปิดได้ไหมเนี่ย เอ้ยแปดเปอร์เซ็นต์ของกูห้าสี่สามสองหนึ่งปิดแล้วพี่สวยจบหนึ่งชุบพาราพี่ชุบพาราเลย
เวรกรรมชุบผิดโทษที
กำลังวิ่งไปครับชุบแล้วครับ
ไหนกดน้ำนะตอนนี้จะตี
อ่ะเลยพี่ปอน พี่ปอนตาพี่ตามหมดแล้ว
ครับตามแล้วพี่
โอเค
ตามแล้วพี่ ลงง่ายอยู่วันนี้
ตาต่อแล้วครับ
ทำไมคนไม่ค่อยลงกันวะ
ไอ้ยะ เออตามีอยู่ใช่ป่ะ
มีอยู่ครับ
ชนแก้ว
พี่ปอนตาได้ป่ะ
ตาตาแล้วครับตาแล้วเข้าเลย
เอชนแก้วพี่
เฮ้ยไหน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 อ่า
มาพี่ออกนะ
พี่แป๊ะมันจะทุกๆห้าวินะมันจะเปิดปิดโลกทุกห้าวิพี่
พี่โอมตาพี่พี่โอมตาพี่โอมตา
ตาแล้ว
โอเคผมเข้าละ
ตอนนี้มันเปิดโลกอยู่ครับเข้าพี่ได้เข้า
ตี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 พี่ออกเลยออกเลยพี่ปอนตา
ตาแล้วพี่
โอ้ยเสกมาหาผมอีกแล้ว
โอ้โหยังโดนกูยังไงตาต่อโอเคพระนักตาเองนะพี่ผมยังไม่ได้ตาต่อเลยพี่
ครับ สองวิ
มันต่อแล้วครับมันต่อแล้ว
พี่โอม
พี่โอมต่อครับ
สองวิหมดครับ
เอาเลย
ตาแล้วพี่ตาแล้วครับ
สวย
พี่โอมต่อเลยพี่
อีกสามวิหมดครับ
ต่อแล้วครับมันต่อแล้ว
จบไป
ออโต้เล็ก
พากับไหนไปเลยชุบไปเลยพี่ สองตัวนะแล้วถ้าตายแล้วไม่ต้องชุบแล้วพี่ปล่อยเลย
พี่โอมมาต้นเล็กนะครับในบัฟในบัฟคนเดียวนะเดี๋ยวมันแย่ง damage ตีไม่ได้พี่พี่
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีพี่ buff อย่างเดียวเลย buff หลอดออร่าพี่
เป็นที
ไม่อ่า
พี่เปียกไปยืนหลังผมเลยพี่แล้วก็ buff ผมให้ผมเดียวแค่นั้นแหละ
ออโต้เล็กกับออโต้เพนซีไปครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
buff เรื่อยๆพี่มันจะลบ buff ผมเรื่อยๆทุกๆสิบวิ
เจ็ด M
บัฟเรื่อยๆเลยพี่ มันลบปั๊บ ลบปั๊บขวา ลบปั๊บขวาเจอได้เจอได้
ได้เนี่ย damage แดงเนี่ยมันมาจาก skill ใครปะหรือว่าเพนฟรีของพระอ๋อเพนฟรีพระเนี่ยเลย
โอ้ยเข้าหากูแล้วตาตาตา
ไปอยู่
ใช่ใช่เพนฟรีเพนฟรีมาจากเพนฟรีที่
เป็นฟรีเหรอแยกเหรอ
ใช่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 งั้นผมไม่เพนฟรีเนาะ
เออไม่ต้องเพนฟรีดีกว่าพี่
เดี๋ยวผมลองดูนะอันนี้อันนี้ผมจ่ายเพนฟรีนะอันนี้จ่ายเพนฟรีเราดูว่าแดงเออจริงแล้วมาจากเพนฟรีพระ
เล็กดีกว่า
งั้นงั้นไม่เพนฟรีแล้วกัน
ถึงว่าผมไม่ค่อยติดเล็กเลย
ใช่
ลบ ขอให้ได้ขอให้โดนกันครับพี่พี่
ไอตัวที่โปรโวแล้วติดเล็กอะเทคโน
เฮ้ยได้สามกล่องอยู่แล้วอ่ะ